สวัสดีครับนะครับ อาบเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังเดินทาง กลับบ้าน ทางไปบ้านนะครับแม่ๆ ไปอ้วน หางลากดินแล้วโอ้ย หางยาวมากนะครับแต่ว่าสวยมากนะครับโมเบลหางบั้นท้ายนี่คือสวย หางสวยสวยนะครับโมเบล
สวัยนะ ไปก็สวัย แล้วไปพุ่นแล้วผู้บอกเขาไปบ้าน ขึ้นรถมาได้ไป
ไปเลยครับตาอ้วนโอ้หางหลากดินเลยวะพอ ปัดซ้ายปัดขวาแล้ว หางสวยมากๆเลยนะครับแม่ๆไปเลยครับโมเบลเราก็จะลัดกลับไปทางเดิมนะครับแม่ๆ เราก็จะมาทางนี้นะครับ ฮึบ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  ใกล้จะถึงแล้วนะครับบ้าน
ไหนปลาตัวไหน ไหนปลา ไหนปลา โอ้ไปโชว์แล้ว เดี๋ยวเข้าบ้าน
<laughs> ผู้ใด พ่อบ้านเดินตี ครับพ่อ บ้านเดินตี จะถึงแล้วนะครับนี่แม่ ปลากินเบ็ดแต่นะอาตูแลนไปนั่น ปลากินเบ็ดบ้านนั่นพ่อ ถึงแล้วนะครับอ้าวบอยให้สีเนี่ยบ่ อยากสีแล้วเอาเขาเองก็ได้เอาใส่สีเนี่ยพะยรุ่น มันขั้นดากไหม โมเบลขั้นดากเอาไปให้สีเนี่ยจะเข้าเอาเขาเองก็ได้หรอก คนขั้น ไปสีก่อนเลยอ้วน ไปเลยครับจุดเดิม จุดเก่าจุดเดิมนะครับแม่ๆมาถึงบ้านนี้ก็ต้องผ่านไม่ได้เลยนะครับ จุดนี้
นั่นนั่นนั่น
ไอ้อีกทางอีกทางแล้ว สีอีกทางแล้วโมเบล จุดเก่าจุดเดิมเลยนะครับ นี่แม่โมเบล คันครับคันมาถึงเสา มาถึงต้นไม้ต้นนี้นะครับไม่ได้เลยนะครับโมเบลต้องวิ่งใส่ เพราะว่าเราต้องขัดนะครับขัดผิวแล้วก็มา ตอนเช้าๆโมเบล บ่รู้แน่บ่เห็น
เที่ยงตายอยู่
หากินยา เอาคือว่ารถซาเล้งไปค่ะ ไปใส่ โอ้ย คันนะครับแม่ๆคัน หนูขอเกาหน่อยเด้อนะครับนี่แม่ๆหนูขอเกาหน่อย โอ้ยมีแห้งมีแห้งนะครับทุกนะ สีจนหนังจะถลอกเลยนะโมเบล <laughs> เออ บางครั้งก็สีจนผิวแตกนะครับแม่ๆผิวขาดเลย บางครั้ง โมโมอย่าไปหยับอันนั้นโมถอยมาเร็ว หันด้านข้างนะแม่ นั่นละ ฮึบ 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 พุงกระบึบกระบึบเลยนะพุง ขี้โพยวก ฮึบ ฮึบ ฮึบอุ้ยตูดตูดตูดเบียนมาเบียนมาแล้วเบียนนะ น่านั่นคิงหัวคิงหัวหัวหัว เบียนไปพุ่นเบียนไป ยกขาชี้ฟ้าแล้วนะโมเบล แม่ คนละอุ้ยขั้นหลายดากดากดาก คนละคนละอุ้ย ทาเกานะครับขั้นดากนะครับแม่ขั้นดากโมเบล ขั้นตูด เอามาเร็วมาเร็วโมเบล เราจะเอาหญ้าให้โมเบลทานก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นหญ้าเนเปียแล้วก็ ต้นอ้อยนะครับ ต้นอ้อย ต้องเอาให้เยอะนะครับ เดี๋ยวค่อยทานอีก มาเร็วมาเร็ว เอาให้เขากินก่อน เอาสิ คิงหัว คิงหัวหักแล้วครับพุ่นข้างหลัง รั้วหักแล้วนะครับ ไปหนึ่งช็อต ถูกอกถูกใจเลยนะครับ บ่นั้นพ่อขั้นบ่โมเบล บ่นั้นพ่อเข้าบ้านแล้วบ่ <laughs> ขั้นคักขั้นแน่แท้ มาเร็วมาเร็วมาเร็วเข้าบ้านเร็ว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  โม มาเร็วมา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  โม มาเร็วมา สาว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้ยดูนะครับขา พุ่นน่ะดากตูดดากตูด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 โอ้ย เบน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  แล้วดันดันครับดุดเข้าไปยังไงอุ้ย แล้วออกมาที่ข้างนอกบ่ได้ตีอุ้ย เบิ่งวะเบิ่งวะหัว ไม่เข่งหัวเขาเจ้าหักหมด เดี๋ยวออกมาข้างนอกบ่ได้ตีเด้อ โอ้ย มีแห้งหลายครับแม่แม่มีแห้งหลายเพิ่นน่ะเบิ่งดากเพิ่นสำหรับคลิปนี้นะครับน้องโชคก็จะขออนุญาตนะครับแม่แม่ลงคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันนะครับคลิปหน้านะครับแม่แม่ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับบ้านพังโมเบลนะครับรักแน่นอนแต่ขอให้รักนานๆนะครับขอบพระคุณครับบ๊ายบายครับ